โอเคไหนดูซิว่าตอนนี้เราใส่ shader ได้หรือยังกันนะ เอาเป็นอันไหนดี อันนี้แล้วกัน โอ้ โอ้ my มาครับผมทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Shower คนดีคนเดิมของทุกคนเองนะครับผมก็เหมือนเดิมนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้อาบน้ำผมรบกวนไปอาบน้ำก่อนด้วยนะครับผมจะได้สบายเนื้อสบายตัวกันเนาะก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมเอาชีวิตรอดซีรีส์หลักของเรานั่นเองนะครับผมเป็น Survival ธรรมดาโหมด Hard นะครับแล้วทุกคนดูนี่สิครับผมว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไป โอ้โหดีครับผม ผมได้ไปทำการลง shader เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รวมถึง Resource Pack ที่มันจะทำให้เกมของเรานะผมสวยงามยิ่งขึ้นนะครับผมท่านผู้ชมครับ เรียกได้ว่ากลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ก็ใช่แล้วผมผมก็หายหน้าหายตาไปจากเอ่อ YouTube ไปนานพอสมควรแล้วผมเกือบเดือนหนึ่งเลยนะครับ มันเป็นช่วงที่ผมกำลังจะปิดเทอมพอดีนะผมเป็นช่วงสอบ final เนาะผมก็ต้องเออตั้งใจเม้มสักหน่อยนะผมโอ้โหแสงสีอะไรมันสวยจริงๆเลยครับผมท่านผู้ชมครับดูสุดยอดจริง แล้วที่เด็ดที่ผมชอบเลยก็คือ Resource Pack ที่จะทำให้ Enchant ของเราแล้วผมมีออร่าแบบนี้นะ โอ้โหเรียกได้ว่าสวยจริงๆเลยนะครับผม Resource Pack อันนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะผมคิดว่านะ พร้อมที่จะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมอีกกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมอ่าเพราะงั้น อี พี นี้ก็จะเป็นเหมือน อี พี ที่เป็น อี พี คั่นนะผมเป็น อี พี สี่จุดห้า นะ เพื่อเป็นการบอกว่าเออผมกลับมาแล้ว แล้วก็มารีวิวให้ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในโลกของเรานะผมก็อย่างแรกก็ที่ทุกคนเห็นนะผมเป็น shader ที่ผมไปลงมาทุกๆอย่างนะครับผมให้มันเปลี่ยนแปลงตัวเกมไปสักนิดนึง mod เอยอะไรเอยนะครับแต่ก็ยังคงความเป็นเกมวานิลาของ Minecraft อยู่นะผมก็คือไม่ได้ลง mod อะไรแปลกๆแผลงๆเพื่อทำให้ชีวิตตัวเองสบายขึ้นนะครับ <laughs> แค่ไปทำอะไรให้มันสวยมากขึ้นเฉยๆนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวผมจะบอกทุกคนเลยดีกว่าว่าผมว่าในระหว่างที่ผมหายไปนะผมผมก็ไปเล่นหลังไมค์มาบ้างนิดนึงนะผมนิดนึงนิดนึงก็อย่างแรกเลยคือผมไปเอาเอ่อ elytra คืนมาแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะไม่เสียเวลาในคลิปของเรามากเกินไปนั่นเองนะแล้วตรงนี้ผมก็ปลูกฟาร์ม pumpkin แล้วก็เมลอนเพิ่มนะครับผมคือเอามาคั่นเวลาเฉยชั่วคราวเห็นว่าตรงนี้มันแบบว่ามันดูโล่งเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มเด็กก็ยังคงเออเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็ฟาร์มต้นไม้ตรงนี้สักนิดหน่อยนะครับอ๋อแล้วก็มาเพาะพันธุ์ villager ตรงนี้เพิ่มนะครับผมนี่ก็มี villager มากมายเลยทีเดียวเชียวนะครับคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมคิดว่านะแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ enchant แล้วก็พวกเพชรอะไรพวกนี้นะครับผมผมก็ไปหามาจากการเออจากการแลก เอ็น พี ซี อาชีพนี้นั่นเองนะครับก็ผมไม่อยากจะลงไปตามหาเขาเท่าไหร่นะอ้าวโอ้โหตกลงมาเฉยเลยน่าจะเป็นคนนี้นะคิดว่าอ่านี่ไงเป็นเอ่อ villager อาชีพ armor นะครับผมก็จะปลดล็อกชุดเกราะให้เราแลกได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับโอเคตอนนี้ก็กลางคืนแล้วทุกคนก็คงจะหลับนอนกันแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคงั้นก็ฝันดีนะพวกนายฉันไม่กวนแล้ว ก็นี่เป็นการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดใส่ shader ครั้งแรกของผมนะครับก็ผมไม่รู้ว่าคนดูจะ lag มากไหมนะผมแต่เท่าที่ผมเล่นเนี่ยมันก็พอใช้ได้นะมันก็ไม่ได้ lag ถึงขั้นแบบน่าเกลียดนะครับหวังว่าจะยังดูสนุกกันนะหรือถ้าใครไม่ชอบหรือว่าอยากให้เกมมันแบบลื่นกว่านี้ก็สามารถบอกได้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็จะปรับเปลี่ยนให้นั่นเองนะครับเนาะส่วนภารกิจของเราในวันนี้นะผมก็คือการทำให้ ฟาร์มของเราหรือว่าบ้านของเราเนี่ยมันสวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองนะผมโดยที่ผมจะทำการไล่โละ torch ทั้งหมดนะผมเอามาทำเป็นตะเกียงเนาะเพราะว่าตอนนี้เรามีเอ่อตอนนี้เรามีฟาร์มเหล็กแล้วนะครับผมตรงนู้นเนาะเราก็จะทำการเปลี่ยน torch ทั้งหมดเป็น lantern นั่นเองนะโอเคไปเริ่มทำเลยดีกว่าอย่างแรกเราก็ต้องมีเหล็กก่อนใช้สักเท่าไหร่ดีชุดหนึ่งชุดหนึ่งก่อนแล้วกันนะผมแล้วก็ทำการ craft ตะเกียงเลยแบมโอ้ my หกสิบสี่อันอ่า lantern ผมก็หน้าตาเปลี่ยนไปด้วยนะถ้าทุกคนสังเกตนะผม texture มันจะเอ่อ texture มันจะดูดีขึ้นนะผมก็ถือว่าสวยงามใช้ได้อยู่นะครับอย่างแรกเลยโละในบ้านออกให้หมดนะไม่ใช้แล้วท็อตอะมันไม่สวยนะครับนี่ครับผมวางไปเลยโบ๊ะเบ๊ะบื้อบ้านี่ตรงนี้ก็ธงออกปักนี่ไปแทนนะโหเรียกได้ว่าโอ้แสบตาวะ <laughs> มันมันเยอะไปไหมเนี่ยมันดูสว่างเกินจริงเนี่ยงั้นเอาตรงนี้ออกแล้วกันนะครับตรงกลางออกเอ้ยหรือว่าเราเอาตรงกลางไว้แล้วตรงมุมออกดีวะทุกคน อ่ะลองดูลองดูเออนี่ให้มันดูแบบไม่สว่างแบบแสบตาจนเกินไปนะครับส่วนธงก็แปะตรงนี้เหมือนเดิมแล้วกันอืมส่วนข้างนอกผมว่าเราก็ทำเป็นเออเสาไฟดีกว่าไหมเออเสาไฟไงจะได้ทำให้บ้านเราดูดีขึ้นนะผมขอเตรียมของก่อนแป๊บนึงโอเคเตรียมของเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาดีไซน์กันเลยดีกว่าโอเคเสาแรกเราเริ่มจากวางอันนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวขอตั้งหน้าห้างขึ้นไว้ก่อนแล้วก็เสาอันนี้สูงสักกี่บล็อกดีนะ หนึ่งสองสามคิดว่าสามบล็อกน่าจะกำลังดีนะครับผมคิดว่านะจากนั้นเราก็ทำนี่เลย spruce trapdoors แล้วก็ทำ spruce slab ด้วยนะฮะก็ไงต่อดีแล้วก็วางอย่างนี้อ่ะฮะแล้วก็แบบนี้ ก็แบบนี้โอเคแล้วเราก็วางไฟโอเคมันก็ดูดีนะอืมก็ใช้ได้นะครับผมอย่างนี้โอเคต่อไปผมคิดว่าตรงนี้น่าจะกำลังพอดีนะครับแล้วก็ตั้งเหมือนเดิมเลย คือมาสามบล็อกหนึ่งถึงไหมเนี่ยหนึ่งสองสามโอเคแล้วก็โบ๊ะอย่างนี้ โอ้ยลงมา spruce trapdoor เบ๊ะอย่างนี้ตะเกียงโบ๊ะอ่าฮะนี่เราก็หัวศิลป์ก็ใช้ได้อยู่นี่หว่าก็แต่ผมว่าตรงนี้ไม่ควรจะเป็น slab ว่ะมันควรจะเป็นมันควรจะเป็น trapdoor เนาะผมคิดว่าอ่ะลองดูก็ดูสวยดีเนี่ยทำไปเล่นไปอ่าแล้วก็ไฟตรงนี้เดี๋ยวขอไล่เปลี่ยนก่อนนะอยากทำตรงไหนก็ทำครับผม อี พี นี้นะไล่ไปเรื่อยๆไม่ต้องมีแบบแผนเพราะว่า อี พี นี้ขอมาชิวๆ โอเคไล่ถอนให้หมดแบบนี้ก็วางตะเกียงโลดเบะโบ๊ะบะบื้อนี้อย่างนี้เอาทอดออกอย่างนี้อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วผมดูสวยสดงดงามอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวเชียวนะครับตรงนี้ด้วยเอาไว้ตรงนี้อ่าฮะเฮ้ยหรือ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 เอาไว้ตรงนี้แทนอ่าฮะเอาดิสวยนะเนี่ยตรงเสานี้ขออนุญาตทุบออกแล้วก็วางเป็นแบบนี้แทนนะฮะตรงนี้ก็วางไปเลยนะครับ แบบนี้แบบนี้ นี้นี่นี่โอเค it looks so good นะ I think not bad นะผม not bad นะแล้วก็ขึ้นมาข้างบนทุบตรงนี้ออกวางตรงนี้เอหรือว่ามันควรจะมีไอเสาข้างล่างแบบนี้เหมือนกันนะผมว่าโอเคมีเสาก็ดีนะผมมีเสาก็ดีโอเคครับมันเลยห้าสิบเอ็ดอันเหลือๆนะครับผมเหลือๆนะ ขุดตรงนี้ออกวางใหม่เป็นตะเกียงอ่าฮะสวยว่ะนะยังไงก็สวยผมบอกเลยพอเปลี่ยนเป็นตะเกียงแล้วอะไรมันจะต้องดีขึ้นแน่นอนครับผม <laughs> โอเคผมคิดว่าตะเกียงเราหนึ่งชุดอาจจะไม่พอนะครับ <laughs> อาจต้องทำเพิ่มตรงนี้ก็เหมือนข้างล่างเลยขุดตรงนี้ออกก็วางตะเกียงแทนอ่าฮะขอให้มันอยู่ข้างบนได้ปะทำได้ไหมเออนี่ละจุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมสุดท้ายแล้วใช่ไหมวางปุ๊บโบะโอเคดูผลงานสิโอ้โห มันดูสวยทั้งข้างล่างข้างบนจริงๆเลยนะเนี่ย เออดีว่ะดีดีดีดูงี้ผมทำฟาร์มเหล็กไปตั้งนานแล้วนะผม <laughs> ทีนี้ทุบออกเลย ส่วนฟาร์มพวกนี้ก็เป็นแค่ฟาร์มชั่วคราวนะผมเดี๋ยวผมก็จะทุบออกแล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งในภายหลังเนาะไม่ได้อยู่แบบถาวรนะครับอ่ะอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วย เอาวางแบบนี้โอเค ผมรู้สึกว่าหน้าจอ Minecraft ผมมันดูแคบๆไงก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวผมขอลองปรับสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะโอเค ผมคิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ มันออกจะยืดกว่าปกติสักนิดนึง แต่มันก็ทำให้ดูแบบดูวิวรอบข้างง่ายขึ้นนะเออดูกว้างขึ้นมานิดนึงนะครับมาทีนี้เราก็ไล่วางโคมไฟที่ฟาร์มแกะก่อนเนาะ ตรงนี้ด้วย วางโบ๊ะวางแบะแบบนี้อ่าฮะโอเคนะครับ ดูสวยขึ้นนะ แต่รู้สึกข้างบนก็ยังดูมืดๆอยู่นะเนี่ย งั้นเราก็ต้องเออขึ้นไปปักไฟสักหน่อยอ้าวติดอีก เอ้า ขึ้นไปปักไฟฮึบอ่าโอเค โดดไม่ถึงแจ๋วเลย แล้วก็ปักเข้าไป ตรงนี้ได้ไหม ปักตรงไหนได้บ้างเนี่ย โอเค ตรงนี้เนาะ โอเค แจ๋วเลยแบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งด้วย ให้มันเท่ากันนะครับอ่าฮะแล้วก็ค่อยลง อ๋อ แล้วผมก็เพิ่งมาเห็นว่าตรงนี้ผมยังสร้างไม่เสร็จเนี่ย <laughs> โคตรงานเผาอะฮัลโหล ต้นไม้ตรงนี้ก็ตัดออกก่อนสักนิดนึงพอคือแล้วตรงนี้ดูมืดมากๆเลยเนี่ย ไม่ได้แล้ว เราต้องรีบทำการปักไฟโดยด่วนนะครับ ตรงนี้ก็จะสร้างเสาอีกเสาหนึ่งนะ ให้มันเหมือนกับฝั่งนู้นเนาะ หรือว่ามันเป็นต้นไม้ก็ดีอยู่แล้ววะ ทุกคนว่าไงฮะ ทุกคนที่ไม่หมายถึงแกเว้ยเฮ้ย เออ หรือเป็นต้นไม้มันจะดีกว่าวะ ไม่แน่ใจเลยอันนี้ ที่ตรงนี้ก็อนาคตยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไรซะด้วยนะ ก็ไว้ค่อยคิดแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็วางโคมไฟไปก่อนอนาคตค่อยว่ากันนะ ผมค่อยคิดใหม่เนาะ คราวนี้ลองเป็น oak trapdoor ดูบ้างนะ วางตรงนี้เป็นบล็อก deepslate ด้วย เอ๊ะ deepslate ดูไม่ค่อยเหมาะไงไม่รู้แฮะ เอา stone brick นั่นแหละดีแล้ว แล้วก็สูงขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม วางโบ๊ะตรงนี้ วางเบ๊ะ อ้าว กดผิด โบ๊ะตรงนี้ และก็ตะเกียง อ่าฮะ เออ นี่มันคนละแบบกันนี่หว่า ผิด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  เราต้องมี oak slab นะครับผม วางตรงนี้ โอเค แล้วก็วางไปโลดข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่ง lantern โป๊ะ เป๊ะ โอเค หมดพอดี อ่า เหมือนกันทั้งสองฝั่ง อือฮึ ดูโล่งขึ้นด้วยนะเนี่ย แต่เดี๋ยวรีบเคลียร์ตรงนี้ดีกว่านะ ผมมันดูแปลกๆนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมจะทำยังไงต่อกับตรงนี้นะ เดี๋ยวเป็นว่าไปเตรียมของก่อนละกันนะครับผม โอเคครับผมทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมของมาที่เรียบร้อยแล้ว มาแล้วก็มาเริ่มสร้างเลยดีกว่าไป โอเคไหนดูซิจะออกแบบยังไงดีนะเนี่ย ก่อนจะออกแบบเลย อันนี้คืออะไรก่อน ฮะ อ๋อ <laughs> โอเค มันต้องวางไว้อยู่แล้ว โอ้ ไม่น่าเลยกู แล้วเราก็วางโบ๊ะเบ๊ะ โอเค เหมือนเดิมแหละ เอาดินออก สิ่งที่เราน่าจะทำก็คือ oak log เนี่ยปิดตรงนี้ขึ้นไปก่อน น่าจะดีนะครับ งั้นตรงนี้เราก็จะทำเป็นบล็อก spruce แล้วกัน อะ อย่างนี้ ปิดอย่างนี้ โอเค ผมไม่ต้องการให้ เอ่อ ข้างนอกเห็นไอ้สีนี้นะครับ มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะงั้นเราก็จะทำสูงขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งผมคิดว่าตรงนี้ต้องควรจะต้องเป็นบันไดเนาะ บันได บันได บันไดอยู่ไหนเอ่ย โอเค ไม่มีแล้วก็ craft นะครับ บันได โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้อง craft อีกรอบหนึ่ง แล้วเอาบันไดปิดตรงนี้ โอ้ ส่วนข้างบนเหรอ ส่วนตรงนี้ผมคิดว่าควรเป็นหน้าที่ของ เอ่อ ส่วนตรงนี้ผมคิดว่าควรเป็นหน้าที่ของ spruce slab นะครับผมวางปิดตรงนี้ไป อ่ะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เราวางเป็นดอกไม้หรืออะไรก็ได้นะครับผม ไว้ค่อยทีหลังเนาะ ส่วนทางนี้เราก็จะให้เป็นบันไดยาวๆไปเลยเนาะ เอ้ย วางผิดโถย ส่วนทางนี้เราก็จะเอาเป็นกระจกยาวขึ้นไปเลยนะครับผม เท่าที่ผมคิดไว้เนาะ ตรงนี้เหรอ ทีนี้ผมวางปิดอย่างนี้มาได้ปะ นี้ได้ไหม เออ ปิดงี้ จากนั้นเราก็เอาบันไดนะผมวางแบบนี้ อ่าฮะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ไหนขออนุญาตดูแบบไกลๆหน่อย ขอดูไกลๆหน่อยได้ไหม โอเค อู้มันก็ดูใช้ได้อยู่นะ แล้วเราก็จะมีแบบว่ากระถางต้นไม้ดีไหมเออกระถางต้นไม้ก็น่าจะดีนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องเอา spruce trapdoor แล้วก็ปิดตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็โป๊ะแล้วก็แปะอ่าฮะเพราะว่าแบบนี้อาจจะทำให้มันดูดีขึ้นมานิดนึงอืมก็ ดูใช้ได้นะไม่ได้แย่ขนาดนั้นผมว่าตรงกลางควรไม่ควรมีไว้ตรงนี้ก็เป็นกระจกแบบนี้โอเค ดูดีใช้ได้แต่เดี๋ยวผมขอไปเอากระถางต้นไม้ก่อนนะผมแป๊บนึงนะ โอเคแบบนี้ก็น่าจะดูโอเคขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ flower plot แบบนี้อ่า ทีนี้ก็ไปหาดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้น่าจะอยู่ตรงนี้อ่าฮะเราเอาต้นอะไรดีไม่เอาดอกไม้แต่เอาเป็นต้นอ่อนดีกว่าไหมเออต้นอ่อนดีกว่าเอาเป็นต้นอ่อนของต้นสปรูซนะครับผมเพราะว่าเรามีธีมคอกม้าเป็นต้นสปรูซอ่าฮะก็ดูเออ <laughs> มันมันดูมันดูกลืนกันไปหน่อยไหมผมว่านะหรือมันควรจะต้องเป็นดอกไม้วางใหม่แบะแบะข้างซ้ายเป็นสีน้ำเงินข้างขวาเป็นสีแดงโอเคเออนี่นะดูดีเออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคนเขากำลังชมความสวยความงามไม่มีศิลปะในหัวใจเลยปะโถเอ้ยดูดีขึ้นนะผมพอเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะใช้ได้ใช้ได้โอเคทีนี้เราก็ทำให้มันครบทุกด้านนะครับผมแต่ดูซิดูเหมือนหน้าด้านหน้าเราต้องออกแบบใหม่นะครับผมเพราะว่ามันดูกว้างกว่าข้างๆเนาะแต่เดี๋ยวผมขอทำฝั่งนี้นะผมให้มันเท่ากันกับฝั่งนู้นก่อนนะครับผมท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วโอเคทีนี้เราไปหาตัวหญ้ากันเลยดีกว่าเจ้าตัวหญ้าฉันจะทำยังไงให้แกสวยงามเหมือนฝั่งสองฝั่งแรกดีนะอ่าเหมือนเดิมเราวางแบบนี้ไปก่อนนะทั้งสองข้างเอ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้เราต้องวางเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ปักขึ้นมาเอ้ยแต่พอดูรวมๆแล้วมันก็เหมือนฝั่งนั้นเลยนี่หว่าใช่ไหมเดี๋ยวลองทำดูก่อนนะครับแล้วทำไมตรงนี้มันถึงเป็นบันไดขาดไปอันนึงอะนะ เอออ้าวผิดอีก เออนั่นละเออผมว่าใช่ว่ะเพราะว่ามันเหมือนกันว่ะแหมเราทำเองแท้ๆทำไมถึงไม่รู้ว่ามันเท่ากันทุกด้านวะ นี่ฉันเป็นคนสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาจริงๆหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหทุกคนดูสิครับผมแสงพระอาทิตย์ขึ้น แหมคิดถูกจริงๆเลยที่ไปลงทุนตามหา mod ที่สามารถทำให้เราเล่น shader ได้โดยที่มันแบบไม่ lag มากนะครับยอดเยี่ยมจริงยอดเยี่ยมจริงโอ้โหดูดิดูเงาผมครับผมท่านผู้ชมเฮ้ยโหมุมนี้โคตรสวยจัดน่าเป็นบ้านสุดๆเลยอะใช่ไหมเออมันโคตรจะเลิศอะแต่เพิ่งดีใจไปครับผมตรงนี้ไม่ใช่บ้านเราเนาะ เป็นบ้านม้า <laughs> บ้านม้าสวยกว่าบ้านคนนี่ไงนี่ไงทรงมันเริ่มเหมือนแล้วเนี่ยเออเนี่ยมันมันเริ่มเหมือนกันแล้ว <laughs> เริ่มใช่เนี่ยเริ่มถูกต้องเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันไม่เหมือนกับฝั่งนู้นล่ะตรงที่ตอนแรกที่เราแบบวางบล็อกอย่างนี้เราก็วาง lantern หนึ่งตรงนี้ใช่ไหมแต่ทำไมตรงรู้สึกว่าตรงนี้มันต่ำกว่าเดิมวะเนี่ยแสดงว่าเป็นที่เออหลังคาข้างบนตรงนี้แน่นอนเลยครับผมเดี๋ยวผมต้องไปแก้ก่อนนะโอ้โหเจ็บเหลือเกิน มาเราขึ้นไปแก้หลังคาข้างบนกันก่อนนะครับผมเพราะว่ามันมีอะไรผิดพลาดอ๋อนี่ไงคือปรูทมันแบบว่า trapdoor มันแบบต่ำกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับผมโอเคแก้ก่อนแก้ก่อนให้มันแบบสูงกว่าเดิมให้มันเท่าๆกันนะแล้วตรงนี้ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเราวาง lantern ไปเลยได้ไหม เออ นี่แหละ มันต้องอย่างนี้สิ ข้างบนมันจะได้ดูสว่างๆนะครับ หลังคาตรงนี้สามารถวางได้ไหม คือตรงนี้มันก็ดูมืดเหมือนกันนะ เวลาแบบกลางคืนนะครับ อ่ะดูเหมือนจะไม่ได้นะผม มัน มันไม่มีร่องให้เราเลย โอเค ไม่เป็นไรนะ เท่านี้ตรงนี้ก็จะสามารถวางได้เหมือนฝั่งอื่นๆแล้วใช่ไหม เราทดสอบกัน เริ่มจากเราวางบันไดตรง โอเค น่าจะตรงนี้นะครับ วางอย่างนี้ วางอย่างนี้ อุ๊ย โอ้ ฝนตกด้วยเหรอ ตอนนี้บรรยากาศแบบโคตร cozy อ่ะ แล้วก็วางนี่ หน้าต่างสองบาน โบะ โบะ อ่า นี่แหละ ถูกต้อง เหมือนกับฝั่งตรงนู้นเป๊ะๆเลยนะครับ ที่เหลือก็ทำอะไร วาง trapdoor เหมือนเดิม อ่า โอเค เหมือนกันและสวยงามมากนะครับผม เหมือนไหม เหมือนเป๊ะนะ เหมือนเป๊ะอันนี้ แล้วผมก็เพิ่งจะเคยเห็น shader นี้ตอนฝนตกเหมือนกันนะผม โอ้โห ทุกคนดู โคตรสวยอะ ดูดิ ฝนแบบเอียงตาม ตามลมได้ไหม โอ้โห ไม่ใช่ฝนแบบตรงๆนะครับ เออ มันดูแบบ ดูสบายตา ไม่เหมือนฝนใน Minecraft Vanilla นะผม โอ้โห อันนี้มันแบบว่าทุเรศมากๆเลยนะ ฝนตกทีแทบจะมองไม่เห็นอะไรสักอย่างในชีวิตนะครับ มืดแปดด้านจัดๆ โอเค มาทำให้คอกม้าเราเสร็จสมบูรณ์กันดีกว่านะผม ไปลุย หลังจากนั้นก็ปึ๊ะโป๊ะแปะบุ๊บะเบะบิโบะโอเค เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แบบ โอเคครับผมทุกคนเสร็จหมดทุกด้านและนี่ Final Look เป็นไง โอเคขั้นตอนต่อไปแล้วผมมาติดไฟกันดีกว่าปะส่วนตัวแล้วไฟผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีรั้วก็ได้นะครับผม โอเคแล้วก็วางให้มันรอบๆไปเลยอย่างนี้นะครับไม่ต้องสนอะไรมากนะผมให้มันสว่างเข้าไว้ก็พอแล้วนะครับ <laughs> โอเคตรงนี้มันวางไม่ได้นะครับผมผมเลยคิดว่าขุดตรงนี้ออก หลังจากนั้นเราก็วางเป็นบันไดแบบธรรมดาแทน อ่าทีนี้ลองดูปุ๊บ โอเค ยังดูสวยเหมือนเดิมนะครับ แถมยังสว่างมากขึ้นกว่าเดิมอีก โคตรจะแจ่ม บางทีกลับมาเล่น world ตัวเองแล้วก็แบบแก้ไขอะไรสิ่งเล็กๆน้อยๆในโลกมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ อืม ทำไปเล่นไป <laughs> ส่วนฟาร์มวัวตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ น่าจะไม่มีอะไรแบบที่ต้องแก้แล้วป่ะข้างในนี้ หรือว่ายังมีเอ่ย โอเค รู้สึกว่าเรายังต้องการโคมไฟอยู่นะผมตรงนี้ใช่ไหม อ่า นี่ไงผมว่าผมทำทางไว้ให้วางโคมไฟโดยเฉพาะ ใช่ชัวร์ๆตรงนี้ก็ทุบออกไปเลยนะครับ อะไรที่เป็นท็อตเนี่ยเอาให้หมดนะ มันไม่สวย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ความชอบส่วนบุคคลนะผม อันนี้ไม่ว่ากัน เฮ้ย หลบ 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 หลบหน่อยเพื่อน หลบหน่อย จะ นี่ตีตูดเลย หลบไปพี่ๆ ผมรู้ว่าพวกคุณคงไม่ต้องการไฟเยอะขนาดนั้นหรอกนะ แต่นี่มันรวมตัวอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็ชั่วคราวนะผม เพราะงั้นผมก็จะปล่อยเอาไว้ก่อนนะ ยังไม่ทำโคมฟงโคมไฟอะไรตอนนี้นะครับ หรือทำตรงนี้ดีวะ เฮ้ย ตรงนี้น่าสนใจเนี่ย โอ้โห ดูครับบรรยากาศค่ำคืนท้องฟ้า โอ้โห มันสุดยอดจริงเลย การใส่ shader เนี่ย มันมันดีมากจริงๆเลยนะครับ <laughs> มันเจ๋งแจ๋วสุดจ้าบจิกดิโจจัด วางโคมไฟ โอเค อืม เอาดีโคตรจะดูดีอะแล้วตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นโคมไฟสองที่เลยดีไหมเนาะ ทำยังไงดี วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็วาง brick wall ไป แล้วก็ทำ oak fence สูงขึ้นมาสักเท่าไหร่ดี หนึ่ง สอง แล้วกันนะ จากนั้นก็วางตะเกียง โอเค เอาละ มันดูแบบ ugly as fuck เลย what the fuck ให้มันสูงสักสี่แล้วกันนะครับผม จากนั้นก็วางข้างบนปิดไปบล็อกหนึ่ง อย่างนี้ เอาเป็น spruce slab โบะตรงนี้ แบะตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำ spruce trapdoor มาตรงนี้ด้วย เพิ่มไปอีก นี้ เออ มันก็ดูใหญ่เกินไปนะเนี่ยผมว่าใหญ่เกินความจำเป็นนะครับแบบนี้ แต่ว่าลองดู ชึบ ชึบ เออ เฮ้ยอันนี้ดูสวยนะเนี่ย ทำไปเล่น แต่มันใหญ่เกินไปที่จะเป็น <laughs> เสาไฟหน้าบ้านเรานะครับ โอเค เป็นไอเดียที่ work นะ แต่ว่ามันควรที่จะไปอยู่ตรงอื่น งั้นก็ไฟหน้าบ้านเราก็ทำให้มันดูแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับผม เออ ไม่ต้องอะไรมากหรอก อ่ะ อันนี้ก็พอแล้ว โอเค มันก็เออพอจะดูได้อยู่นะ มั้ง หรือแบบนี้ดี อ่ะ ไม่ต้องมีเสา เออ ไม่ต้องมีเสาหรอก <laughs> โอ้ แล้วก็ระหว่างทางตรงนี้นะ ผมว่าเราจะต้องทำเตียง เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวผมทำให้ดู โอเค ก่อนอื่นเลยเราเลือกที่จะวางเตียงตรงไหนบ้างดีนะ ตรงไหนดี ตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกันนะผม แล้วก็อีกตรงหนึ่งคือตรงนี้ อ่ะฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่น่าจะได้นะ อันจริงแล้ว อันก็ให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะผม อ่ะ ตั้งโดโดเดเดอย่างนี้เลยนะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ป้าย เราวางป้ายตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็วาง trapdoor ปิด โอเค เราก็ได้โซฟาขนาดย่อมมาแล้วหนึ่งที่ แอบมันดูเป็นโซฟาจิ๋วที่น่ารักดีนะผม แถมยังเป็นที่นอนให้กับเราได้ด้วยนะ นี่แหละประโยชน์ของมันที่ผมชอบมากๆเลยนะ เราพอจะวางตรงไหนได้บ้างอีกดีนะ เอาตรง เอ่อ อันนี้แล้วกัน ทำป้ายอีกรอบนึง หลังจากนั้นก็วาง เบ๊ะ โอเค อ่ะ ผม save ด้วย อ่ะ นี่ ถึงแม้เราตายไง เราก็จะมาเกิดละแวกบ้านอยู่ดีนะครับ มีเตียงหลายที่จัด ตรงนี้คิดว่ามีโคมไฟสักที่หนึ่งก็น่าจะดีนะ เอาเป็นโคมไฟแบบเล็กแล้วกันนะ โอเค spruce trapdoor แล้วก็โปะตะเกียง โอเค เอ๊ะ หรือว่ามันดูใกล้ไปอ่ะ ผมว่าเราควรย้ายนะ นี่ตรงนี้ดีกว่า น่าจะ work นะผม แล้วเราก็ขยับเก้าอี้มาตรงนี้ เก้าอี้ที่แปลว่าเตียง <laughs> เก้าอี้มาตรงนี้ โอเค ปิดปึ๊บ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  และโคมไฟก็เสร็จสมบูรณ์ อ่า โอเค มันก็ดูดีขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะ อืม เออ กลางคืนมันก็ไม่ได้มืดเท่าไหร่นะผมนะ นี่เป็นไง พอไม่มีท็อตแล้วมันก็ดูแบบ เออ ออกไปซะ อืม มันดูไม่ค่อยรกดีเนาะ แถมไฟก็ทั่วถึงด้วยนะผม แต่ถ้าเกิดว่าเราปิด shader เนี่ย แน่นอนว่าผมคิดว่าไฟมันน่าจะไม่ทั่วถึงนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันยังโอเคดีเนาะ โอเค ผลประกอบการแล้วก็เสาไฟผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม สร้างเอาแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวอนาคตสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรอื่นๆก็ค่อยมาเพิ่มทีหลังเนาะ อืม โอเค เราจะทำอะไรต่อดีนะเนี่ยนะ โอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวเราถางตรงนี้สักหน่อยก็ดีนะครับ ไม่ได้ใช้คำว่าถางสิ ใช้คำว่า เอ่อ แต่งรอบๆตรงนี้สักหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวผมน่าจะทำเป็นรั้วกั้นฟาร์ม iron golem เอาไว้นะครับผม หวังว่า iron golem มันคงจะไม่เกิดตรงรั้วพอดีนะ <laughs> แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าใบไม้ผมจะไม่พอนะ ใบไม้ที่มันไม่ใช่ต้นสนนะครับ เป็นใบไม้ของต้นไม้ธรรมดานะ โอเค แล้วก็ไปตัดเลยดีกว่า โอเค ตัดใบไม้ ตัดใบไม้ โอเค สี่สิบสาม บล็อกนะครับผม oak leaf อันนี้ก็จะพอนะ โห ไม่ ไม่ ไม่สู้ได้แล้ว ไม่สู้ได้แล้ว ไปแล้ว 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 ใครจะอยู่ก็อยู่ครับพี่ ผมแค่ต้องการจะตกแต่ง โอเค ทีนี้รั้วที่ผมคิดไว้มันจะเป็นรั้วแบบประมาณนี้นะ ก็มี brick wall เอ้ย ไม่ใช่สิ ผิด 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 ต้องเป็นบล็อกนี้นะครับผม แล้วก็บล็อกนี้ แล้วก็ oak leaf แปะอย่างนี้ จากนั้นก็มีโคมไฟตรงกลาง และตรงนี้ก็เป็นประตูนั่นเองนะผมอ่า แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆยาวไปเลยนะครับ อุ้ยแต่ว่าพอเป็นด้านนี้แล้วมันไม่พอดีอะคุณผู้ชมตายแล้วทำไงดีอะทีนี้งั้นเราเป็นตรงนี้แทนได้ปะอ่ะแบบนี้เดี๋ยวผมลองดูนะโอ้เชดมันไม่สมส่วนกันคุณผู้ชมตายแล้วตายแล้วทำไงดีทำไงดีทำไงดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวางให้มันครบก่อนแล้วกันนะผมท่านผู้ชมแล้วค่อยมาหาวิธีแก้กันโอเคโอ้โหมันออกมาสวยสดงดงามมากอะอ่ะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันถ้าเกิดว่าเราเอาบล็อกตรงนี้ทำเป็นแบบนี้มันจะโอเคไหมพี่ผมไม่เกิดว่ะนะอ่ะเดี๋ยวรอรอดูนะครับผมว่าตัวต่อไปเนี่ยมันจะเกิดในนี้หรือเปล่านะถ้าเกิดนี้แสดงว่าตัวนู้นไม่มีส่วนนะครับอ่ะคุณผู้ชมช่วยผมฟังเสียงนะ <laughs> โอเควางเสร็จแล้วมาดูซิ iron golem จะเกิดตรงนี้อ่าฮะโคตรแจ่มโอเคเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะผมฟาร์ม iron golem การตกแต่งนะพอมีรั้วขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหดูดีมีชาติสกุลลุนโชคเลยนะเนี่ยตอนแรกแม่งฟาร์มนี้ดูแบบว่าโคตร terrible น่ะคือ <laughs> ดูโคตรแย่แต่พอเราทำรั้วขึ้นมาโอ้โหดูดีขึ้นเป็นกองเลยนะครับอ่ะไฟรอบข้างก็เอาออกนิดนึงนะจะได้ไม่รกเออเนี่ยภายในละแวกบ้านเรามันก็จะแบบเป็นอย่างนี้อ่ะโอ้โหแบบไม่มีท็อตนะเพราะว่าเราโละไปหมดแล้วนะอ่ะตรงไหนที่มันดูน่าจะมืดก็เอาปากให้หน่อยแล้วกันไงโอ้โหไม่มีวี่แววของเขาว่าท็อตนะเพราะกูทุบหมด <laughs> โอ้โหนี่แหละครับผมบ้านของเราแหม่ดูดีจริงๆเอาละครับผมทุกคนสำหรับ Minecraft Survival Mode อี พี ที่ สี่จุดห้า นี้ผมก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะผมท่านผู้ชมครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วผม อี พี นี้แค่มาทำให้ละแวกบ้านเรามันดูดีขึ้นมานิดหน่อยก็เท่านั้นเองนะผมท่านผู้ชมครับเป็นคลิปที่มาแบบว่าประกาศนะผมว่าเออผมยังอยู่นะยังยังไม่ได้ไปไหนนะครับแค่แบบติดงานติดธุระติดสอบอะไรประมาณนี้นะผมแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะอืมก็เหมือนเดิมนะผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับ Minecraft Survival Part ห้าเดี๋ยวจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ขอไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ